การรับจำนำนะครับทองคำง่ายๆนะครับจากล็อกอินแล้วเข้าเมนูข้อมูลนะครับรับจำนำครับ รหัสบาร์โค้ดอาจจะใช้รหัสใบตรวจจำนำที่มีอยู่ก็ได้นะครับแต่ก่อนที่จะมาใช้เนี่ยเราต้องมาออกสร้างบาร์โค้ดนะครับรับจำนำก่อนนะครับ พอสร้างเสร็จนะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างนะครับกรณีเราสร้างเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่เลขจำนำเข้าไปนะครับ DP 1001 นะครับ ลูกค้าชื่อนะครับ นายขอนะครับผม ประเภทที่มารับจำนำคือสร้อยคอนะครับหนักเท่าไหร่สมมติ1บาท 15.2 นะครับชั่งได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับจำนวน1เส้นนะครับ จำนวนเงินต้นที่นำไปนะครับสมมติผมให้แค่ 18,500 นะครับ คือราคานี้จะถูกกำหนดมานะครับจากเดี๋ยวผมให้ดูจาก ข้อมูลสต็อกนะครับ คือราคาซื้อเข้านะครับตรงนี้นะครับ จะซื้อเกินจากตรงนี้ไม่ได้นะครับบาทละ 18,000 นะครับซื้อเกินระบบจะบล็อกไว้นะครับ ผมก็ใช้แค่ 17,500 นะครับเป็นราคาเปิดราคาขายกำหนดได้ดอกเบี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้เป็น remark เฉยๆนะครับ แล้วก็จำนวนวันนะครับ วันที่รับจำนำคือวันนี้นะครับ ก็ บันทึก นะครับ จบเรียบร้อยครับก็มีรายการรับจำนำอยู่ข้างล่างนะครับ โปรแกรมก็จะออกนะครับรายการใบสำคัญจ่ายเหมือนกันเพราะเราจ่ายใบสำคัญจ่ายนะครับ ให้กับใบรับจำนำใบนี้นะครับ เวลาคลิกนะครับก็จะเห็น ด้านล่างนะครับ ขึ้นนะครับ การรับดอกเบี้ยนะครับ หลังจากที่เราจำนำเสร็จแล้วนะครับ รับดอกเบี้ยโดยการคลิกเมนู รับดอกเบี้ยนะครับผม ก็กรอกดอกเบี้ยเข้าไปแค่นั้นเองครับเท่าไหร่นะครับ ก็จบนะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับโปรแกรมออกใบสำคัญจ่ายเหมือนกันนะครับชำระเงินต้นก็กรอกเงินต้นเข้าไปด้วยนะครับผม หรือว่าไถ่ถอนก็ติ๊กตรงนี้เพื่อไถ่ถอนนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นอันเสร็จเราบันทึกครับง่ายมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ กำหนดอัตราดอกเบี้ยนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับผม